สิ่งที่ปุถุชนยึดถือ ภิกขุทั้งหลายสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ ภิกขุทั้งหลายสุนัขที่เขาผูกไว้ด้วยเชือกถูกล่ามไว้ที่หลักหรือเสาอันมั่นคง ถ้าแม้มันเดินมันก็ย่อมเดินใกล้หลักหรือเสานั่นเอง ถ้าแม้มันยืนมันก็ย่อมยืนใกล้หลักหรือเสานั่นเอง ถ้าแม้มันนั่งมันก็ย่อมนั่งใกล้หลักหรือเสานั่นเอง ถ้าแม้มันนอนมันก็ย่อมนอนใกล้หลักหรือเสานั่นเองแม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายปุถุชนผู้ไม่ได้สดับก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมตามเห็นรูปว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นเวทนาว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นสัญญาว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นสังขารทั้งหลายว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นวิญญาณว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ปุถุชนนั้นถ้าแม้เดินอยู่เขาก็ย่อมเดินใกล้อุปทานขันธ์ห้าเหล่านี้นั่นเอง ถ้าแม้ยืนอยู่เขาก็ย่อมยืนใกล้อุปทานขันธ์ห้าเหล่านี้นั่นเอง ถ้าแม้นั่งอยู่เขาก็ย่อมนั่งใกล้อุปทานขันธ์ห้าเหล่านี้นั่นเอง ถ้าแม้นอนอยู่เขาก็ย่อมนอนใกล้อุปทานขันธ์ห้าเหล่านี้นั่นเอง ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแลเธอทั้งหลายพึงพิจารณาจิตของตนเนืองๆว่า จิตนี้เศร้าหมองแล้วด้วยราคะโทสะโมหะสิ้นกาลนาน ภิกขุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายย่อมเศร้าหมองเพราะจิตเศร้าหมอง สัตว์ทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์เพราะจิตผ่องแผ้ว ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนช่างย้อมหรือช่างเขียน เมื่อมีน้ำย้อมคือครั่งขมิ้นครามหรือสีแดงอ่อน ก็พึงจะเขียนรูปสตรีหรือรูปบุรุษลงที่แผ่นกระดาษหรือฝาผนังหรือผืนผ้าซึ่งเกลี้ยงเกลาได้ครบทุกส่วน ภิกขุทั้งหลายปุถุชนผู้ไม่ได้สดับก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อจะให้เกิดย่อมทำรูปนั่นแหละให้เกิด เมื่อจะให้เกิดย่อมทำเวทนานั่นแหละให้เกิด เมื่อจะให้เกิดย่อมทำสัญญานั่นแหละให้เกิด เมื่อจะให้เกิดย่อมทำสังขารนั่นแหละให้เกิด เมื่อจะให้เกิดย่อมทำวิญญาณนั่นแหละให้เกิด ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร เวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร สัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร สังขารเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัญญา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสังขารทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีกดังนี้